อากาศจะร้อนนิดนึงนี่นี่
ลูก
อ่าลูกเดียว ถ้าลูกนี้ก็
ไอ้ไอ้อาร์ตี้ไปกินน้ำไหมซื้อทางฟ้าอาร์ตี้จะแบบ
อยากสูงก็ชูดบาสกันไปครับผม
ขอหน่อยพี่
ออกไปไหนไม่ได้ก็ข้างบ้านนะครับ ชูดบาสโดดแทมโพลีน ถ้าเราว่างไม่มีอะไรนะครับ ช่วงเย็นเราก็จะมาออกกำลังกายกันนะเด็กๆอาร์ตี้ได้กี่ลูกละ
ใช่ สิบเอ้ยแปด
แปดพี่เตอร์ครับ
เจ็ด
เจ็ดลูกนี่เหงื่อได้เหงื่อได้เหงื่อ เป็นไงบ้างร้อนด้วย วันนี้ฝนเพิ่งตกมาตอนบ่าย อากาศก็จะร้อนนิดนึงนี่นี่นี่ โอ้โหพี่อาร์ตี้เท่าไหร่แล้วครับ
สิบครับสิบเจ็ด
สิบ อ่า สิบต่อเจ็ดใครถึงยี่สิบสองคนนั้น win นะครับ winner โอ้โหลงอีกแล้ว
สิบเอ็ดแล้วนะคะท่านผู้ชม
อ่า โอ้โหลงอีกแล้ว พูดจาก สามลูกติด อุ้ย นิดเดียว
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ แปดเถอะแปด
โอ้โห อันนี้ข้อดีของการชูดบาสได้แขนได้เหยียดออกมาขาได้กระโดดนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยไปฝึกเรื่องแรงอีกทีหนึ่งเรื่องวิ่ง อืมไม่ถึงไม่ถึงเท่าไหร่ครับขอเช็ค
เออสิบสองแปด
ก็คือชุดลงตอนนี้ประมาณสิบกว่าลูกแล้วแต่ว่าชุดไปจริงๆแล้วน่าจะได้ประมาณห้าหกสิบถึงเจ็ดสิบลูกนะครับ
ดูดิ
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยผมว่าคุณพ่อว่าถ้าได้อย่างเงี้ยวันละร้อยครั้งที่กระโดดนะเพราะว่าโอเค
ไอ้
ความสูงมาแน่เดือนละหนึ่งถึงสองเซน
เอ้ ย เอาสอง
ช่วงนี้ช่วงกำลังโตฟิตหุ่นครับผม
เมื่อกี้เข้าซองลงไป
ก็หลักๆก็ต้องออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์ดื่มนมเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอครับ ต้องบำรุงโอ้โหสุดยอดนะตี้
สิบสี่แปด
เจอ สมาธิดีๆ
ใครกลัวมันหนัก
อือหือนิดเดียวนิดเดียว
ดูจากการลีลา แต่กำลังทำทำ ทำลายสมาธิอาร์ตี้อยู่
อืมเบี้ยวไปนิดนึง
ได้ผลด้วยน้ำมนต์
อืมใครนำอยู่ใครนำอยู่
อาร์ตี้ค่ะ มาแล้วตอนนี้ทุกคน
เบี้ยวไหมโอ้โหเบี้ยวไม่ถึงครับ โดนหน้าโอ้
ว้าว
ย
เฮ้ย
ยอด
อาตี้ไปแล้วที่ไปแล้วชุดเลย
อ่าคนชุดเข้าจะได้ชุดต่อนะครับ ถ้าสวยอ่ะแล้วลงปุ๊บเลยอ่ะ โอ้ยหมดแรงหมดแรง ไหนพี่เตอร์ขอซวบซวบหน่อยซวบซวบหน่อย
สวบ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 
โอ้โห อ่ะพี่อินเตอร์ต่อเลย
เจ็ดสี่เก้า
จะลืมจะลืมคะแนนตัวเองนะ
ตอนนี้น่าจะเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดแล้วมั้งครับเฮ้ยอะไรเนาะ
เจ็ดสิบลูกแต่ว่าลงเท่าไหร่สิบเท่าไหร่
ตอนนี้ สิบลูกมีลูกใส่โป้งครับ
สิบลูก ใส่โป้งหมุนนะฮะ
สิบแป
สิบแปดสิบสี่สิบสาม
ด
มีป้าตามมาห่างนะครับสิบแปดสิบสี่สาม อืมเช็ดปากห่วง
สิบแปดสิบเก้า
อินเตอร์จะเป็น สิบห้าได้ไหม
ผมเหลืออีกสองแต้มชนะแล้ว
ใช่สิบแปดสิบสี่
ไม่
สิบแปดโอ้ยลงสิบแปดสิบห้า
ไม่ สิหา
สิบแปดสิบห้าสิบสาม อืมอัตราป้าอัตราป้า
เฮ้ยปลาช่วยมือเดียวมีคนดำน้ำ
อ่ะ มาครับผม
โอ้ย
เข้า
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
มาตี้
บ้าบ้าผมอะอืม
อุ้ยอื
What
ม
is ชื่อดู
ให้ป้าเตะ
มือเดียว
ไม่ลง
เออ
ครับ
สิบแปดสิบแปด
เอาไป
ผม ที่จะอาเตียเนี่ย
ตาอาร์ตี้ก่อนนะครับ
บอกป้านี่แหละ
เอ้ยเอาแล้วสิบแปดสิบแปด
ลงไหมคะลงไหมคะ No
พี่อินเตอร์แซงจะแซงไม่แซง
เข้มข้นมากอ่ะ
อ้าวขึ้นแซงนำครับ แซงนำสิบเก้าสิบแปดครับโอ้โห
ตอนแรกเป็นไง อยู่แบบว่าที่โลเลย
ตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้เป็นไงคะนำแล้ว
แซงมาแล้วครับ ลูกสุดท้ายลูกเดียวถ้าลูกนี้ก็
อีกลูกเดียวเท่านั้น ไอ้ไอ้
อาร์ตี้ไปกินน้ำมาให้ซื้ออึกทางฟ้าทางอาร์ตี้เลยไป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 
ก็นี่แหละ
ถ้าลงจะเป็นแชมป์นะครับวันนี้ เอ้ยอืม
ให้โอกาสให้โอกาส
สิบเก้าสิบแปดนะครับ วันนี้ อ้าวสิบเก้าสิบเก้า สิบเก้าสิบเก้ามาแล้วเอาแล้ว
ต้องยี่สิบเอ็ด
ชายตรงยี่สิบเอ็ดต้องห่างกันสองลูก
อยากตัวนี้นะพร้อมนะ สามสามนี่นะ ไง
อ่า
โอ้มันใกล้ขึ้น
ยี่สิบสิบเก้า
ลงแบบ
เออ
พรวนเลยอ่ะพรวนเลยอ่ะ
อันนั้นถอยหลังมาหน่อยหนึ่งยี่สิบสิบเก้า อีกลูกหนึ่ง
อ้าวตั้งยี่สิบเอ็ดเหรอ
ต้องยี่สิบเอ็ดครับ ต้องห่างกันสองลูก
เฮ้ยเจอมันใกล้มันใกล้
ต้องถอยหลังมาหน่อยครับ ถอยหลังมาหน่อยหนึ่ง
เฮ้ยถอยหลัง
ใช่ ถอยอีกสอง อีกเก้าหนึ่ง โอเค
เดี๋ยวลงนะคิว
เอ้ย
มันมีสปริงอ่ะ
ยังให้โอกาสอาร์ตี้นะครับ
มันเด้งดึงเด้งดึงดึงดึง
ปฏิยี่สิบก็คือยี่สิบสอง โอ้
เอ้ย
ขอโอกาสอีกรอบนะไม่ได้ไม่ได้
ถอยหลังไปนิดนึง พี่เตอร์ถอยหลังไปนิดนึง นี่นี่วาง จบเลย จบเลย
อยาก
ได้ได้ได้
ลงแบบฟิว
อ้าวโอ้โห
โอเคอ่ะ ไปชนะ ยินดีกับพี่เตอร์ด้วยครับ บ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโอ้อย่าโอ้
เป็นไงวันนี้
We are champion
เดี๋ยวขอดูเหงื่อก่อน เหงื่อเหงื่อ
โอ้ย
นี่ได้ออกกำลังกายความสูงขึ้นแน่ไป
นี่นะคะ
เธอรับเลยดิ
น้ำเต็ม
งั้นวันนี้พวกเราขอ
ไม่รับ
ไปอาบน้ำกันก่อนนะครับ
เหงื่อเต็มเลย
ทำไมอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย